สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคน มา ข้าวปุ้นนะจ๊ะ วันนี้ข้าวปุ้นน้ำยาป่าเด้อ มากินข้าวนำกัน สบายดีพี่มีแฮงทุกคนเนาะ มื้อนี้อันนี้ ไปได้ใบแมงลักผักอีตู่มาจากตลาดฟาร์มเมอร์มาร์เก็ต เมื่อวานนี้ก็เลยคืออยากกินเมนูอันนี่ล่ะ ขนมจีนน้ำยา แล้วก็ใส่อันผักอีตู่หอมๆนะ ผักอีตู่นี่มันเข้ากันกับไอ้ นอกจากเข้ากันกับแกงกับอ่อมแล้ว มันก็เข้ากับไอ้นี่ ไอ้ข้าวปุ้น มาค่ะ นัวปลาแดก หอมผักอีตู่ <coughs> ผักอีตู่มันสิมีให้กินแต่ช่วงหน้าร้อนนี่ล่ะ <coughs> โอ้ย ลงหูคอ ยังอยู่ครึ่งหนึ่ง อาจสิแกงเห็ดหรือว่าแกงหน่อไม้ เบิ่งก่อน แกงหน่อไม้ก็สิแซ่บเนาะ ใส่เห็ดนำ โอ้ กัดลูกโดด ถึงขั้นบิน กินข้าวเที่ยงพอดี พาอ้วนขึ้นมาแล้วก็ฟ้าวฟ้าว เพราะว่าเดี๋ยวจะมี เพิ่นมีเรียนอีกตอนบ่าย 3 อะนะ เรียนคือเรียนบุ ตามภาษาเด็กน้อยล่ะ ช่วงนี้ก็เลยนั่นล่ะ เป็นยากๆ เพราะว่าทั้งโอจิน ทั้งอ้วนเนาะ ก็หลายอย่างอะนะพี่น้อง โอจินก็ย้ายโรงเรียนเนาะ เราต้องแบบว่า ลงทะเบียนนั่นนี่นู่นให้ลูกจั่งซี้นะ แล้วก็ทีนี้ก็ปิดเทอม ปิดเทอมก็ลงซัมเมอร์ อาทิตย์หน้าไปซัมเมอร์กับโรงเรียนใหม่ใช่ไหม ตอนเช้า ตอนบ่ายก็ต้องไปหาแนวอื่นให้ลูกเรียนอีก แบบว่าเล่นกีฬงเล่นกีฬาหยังไป ให้มันบ่ว่างจั่งซี้นะ ส่วนอ้วนกะเรียนก๊อกๆแก๊กๆ แบบตามภาษาเด็กน้อย ทีละ 2-3 ชั่วโมงจั่งซี้นะ มันก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง บ่ค่อยว่างอะนะช่วงเนี้ย พยายามจัดสรรเวลาเนาะ เพราะว่าคือจั่งอันอ้วนบ่เท่าใด อ้วนยังเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ แต่ว่าโอจินอะ เขาเป็นวัยเรียนรู้ไง เราก็ต้องแบบว่า หานั่นหานี่ให้เขาเจ้าเฮ็ดนะ เพราะว่าเด็กน้อยมันแรงหลาย เด็กน้อยเขาพลังเยอะ ถ้าเราไม่มีกิจกรรมให้เขาทำอะ เขาก็สิ โอ้ อันนั้นอันนี้จั่งซี้นะ แล้วเฮาก็สิเมื่อยนำ เพราะนั้นเฮาต้องวางแผนว่า เออ ช่วงนี้ช่วงนั้นสิให้ลูกเฮ็ดหยังจั่งซี้นะ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ ที่ผ่านมามันก็เลยยาก แซ่บ ตอนแรกว่าจะให้ไปเรียนว่ายน้ำ แต่ว่าเขาเต็มแล้วว่าซั่น แถวบ้านน่ะนะ อาจจะต้องไปหาหม่องอื่นให้นางเรียน อร่อย เฮาสอนมันก็บ่คือครูสอนเนาะ แต่ว่าเฮาตอนเป็นเฮาเด็กน้อย เฮาก็บ่มีคนมาสอนเฮาก็ลอยเป็นเนาะ ลอยนำเหมือนคลองน้ำบ้าน นำบ้านนะ เป็นแบบว่าเป็นไปตามธรรมชาติจั่งซี้นะ เด็กน้อยอยู่นี่มันก็ต้องไปโรงเรียน อันว่ายนงว่ายน้ำอิหยังเนาะ อยากให้โรงเรียนอันหลายอย่างอยู่ มื้อนี้เข้าไปเบิ่งนะ แต่ว่าเป็นแบบว่า อันเวลามันทับซ้อนกันอะนะ คาบที่อันห้องที่เราชอบกับอันอื่นที่เราชอบด้วย มันก็มันตรงกันจั่งซี้นะ เฮาก็เลยต้องเลือก มันเลยเอาทุกอย่างบ่ได้จั่งซี้ เผ็ด เผ็ดลูกโดด ผักอีตู่กะเผ็ด ลูกโดดกะเผ็ด ภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่าเลมอนเบซิลเนาะ บ่รู้ว่าเป็นหยังคือเอิ้นว่าเลมอนเนาะ สงสัยมันมีกลิ่นแบบว่าฉุนๆ ติ คือจั่งใด กลิ่นแบบว่าคล้ายๆ เลมอนแต่จั่งใด ก็บ่คือเด้ เดี๋ยวไอ้กินนี่แล้วกะต้องแพ็คของแล้วกะไปส่งของให้ลูกค้า ไปส่งของให้ลูกค้าอยู่ไปรษณีย์ พาอ้วนไปเรียน อ้วนเรียนเสร็จแล้วก็ต้องออกไปเร็ว เพราะว่าวันนี้สิไปเบิ่งอันหม่องอันเล่นกีฬาให้โอจินอะนะ เขาเจ้าบอกว่าเขาเจ้าเปิด 4 โมงแลง ต้องไปลงทะเบียน ความจริงอะ มันต้องลงทะเบียนตั้งแต่ก่อนหน้านี้ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อแรกนะ แต่ว่าเราเพิ่งทราบข่าวอะนะ <laughs> ก็เลยเขาเจ้าเลยว่า อ่ะ มา มา มาลงทะเบียนอยู่ออฟฟิศ แล้วก็จั่งไปเริ่มอาทิตย์หน้าว่าซั่นนะ แต่ว่าโอจินนางหังบ่ค่อยมักเล่นฟุตบอล นางมักเล่นอันเบสบอล โอจิน สีบ่เผ็ด แต่ว่าคือเผ็ดแท้วะ เผ็ดแบบว่าไอ้ลูกโดดกับไอ้อันผักอีตู่เนี่ย มาพี่น้อง อิ่มแล้ว ไปก่อนค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ